ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมอยากจะหนึ่งแสน sub ไวๆแล้ว เพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมารูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านมีบริการกด game pass rate สิบ ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server และระบบ ไอ ดี Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมารูช็อป เฮ้ย น้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคครับผมนะ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ Sharky แล้วก็ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับนะที่สอนฟาร์มไปในโลกหนึ่ง แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนฟาร์มในโลกที่สองกันบ้างนะครับผมนะ โอเค เริ่มกันเลยแล้วกัน พอเราเข้ามาในโลกที่สองเนี่ยเราก็มารับ quest ตัวนี้นะครับ เลเวล สองพันสองร้อยห้าสิบ นี่ quest ตรงนี้เลยนะ แล้วก็รวมมอนมา รวมมารวมมา นี่ เราก็ skill C skill V นี่แค่นี้ก็หมดกองแล้วครับท่านผู้ชมฮะ อ่ะ quest มันยังไม่เสร็จเราต้องจัดการอีกตัวหนึ่งนี่ แล้วเราก็กลับมารับ quest เราฟาร์มอย่างนี้เนี่ยจนถึงเลเวล สองพันสามร้อย เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เข้าสู่ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ trick เล็กๆน้อยๆเนี่ยเวลาเรามาโลกสองแล้วเนี่ย นะ เราก็มา ซื้อขาดำตรงนี้นะครับ Black Leg นี่ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ อ่ะพอเราซื้อแล้วเราก็ อัพค่าพลังต่อสู้นะครับให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อัพแค่หนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะครับ เวลาอัพหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ skill C ของขาดำได้นี่เป็นการเคลื่อนที่อย่างนี้ อ่ะเราจะได้เคลื่อนที่ไปฟาร์มเร็วๆนะครับ อ่า
ส่วนดาบนะครับผมแนะนำเป็นดาบเอ็มมะ นี่ดาบเฮลสวอตนะ วิธีการได้ดาบนี้เนี่ยก็จะง่ายมากๆนะครับ อ่ะ ทุกๆสองชั่วโมงจะมีบอสซามูไรเกิดตรงนี้นะครับนี่ในปราสาทหลังนี้เลย นะถ้ามันเกิดมันก็จะขึ้นในแชท เซิร์ฟนะครับว่า ซามูไร come back นะฮะ ให้เรามาตี มันนะครับ นะ โอกาสดาบเออโอกาสได้ดาบเล่มนี้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครมี game pass drop สองอันนี้เนี่ยโอกาสก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ดาบเล่มนี้ ดีมากๆเลยหาง่ายด้วย แนะนำนะครับใครเข้ามาในโลกใหม่แรกๆก็ ไปหาซะ โอเคครับกลับมาช่วงฟาร์มกันต่อฮอ นะพอเราเลเวล สองพันสามร้อย แล้วเนี่ยเราก็มารับ quest ตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วก็รวมมอนเหมือนเดิมฮะ นี่ skill Z ไป skill X ไปให้โดนสองตัวนะครับแล้วมอนมันก็จะเดินมาหาเรา แล้วก็ skill C skill V ไปเหมือน quest ที่แล้วเลย นะแต่ quest นี้มันจะมี ให้เราจัดการหกตัว หกตัวก็ไม่ง่ายเอ้ยยากง่ายไม่ง่ายอะไรล่ะง่ายๆ อ่ะ Z X ไปแล้วก็ skill C นี่ แค่นี้ก็จะตายแล้วนะครับ นะฟาร์ม quest นี้จนถึงเลเวล สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ นี่ขาดำมาตรงนี้ เราก็รับ quest ตรงนี้นะครับเราก็มาฟาร์มตรงนี้ ยาวๆเลยฟาร์ม quest นี้จนถึงเลเวล สองพัน ห้าร้อย เลยนะครับ อ่ะฟาร์ม quest นี้หนึ่งร้อยห้าสิบเลเวล นี่ พอเราเลเวล สองพันห้าร้อย แล้วเนี่ยเราก็ มาฟาร์มทางนี้นะครับผมตามผมมาเลย นี่ นี่ซ้ายมาซ้ายมา นี่ quest นี้นะครับ รับ quest แล้วก็ skill V ใส่มัน ฟาร์มตรงนี้เนี่ยจนถึงเลเวล สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมฟาร์ม quest นี้ ห้าสิบ เลเวล พอเราเลเวล สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ยเราก็ มาฟาร์มตรงนี้ครับนะทีนี้เราจะฟาร์มสอง quest และเราจะฟาร์มทีละสอง quest และเราก็รับ quest ตรงนี้นะครับ แล้วก็ skill V ใส่บอสไป ตายแน่นอนครับผม นี่เราก็ขาดำมาขาดำมาแล้วก็โซมา เราก็จะถึงตรงนี้พอดีครับ นะแล้วเราก็ skill C skill Z skill X แล้วก็ตามด้วยดาบ นะ มอนมันจะถึกขึ้นแล้วนะครับผมให้เราใช้ skill ดาบเอ็มมะช่วยนะครับแนะนำเป็นดาบเอ็มมะนะครับดาบเล่มนี้ฟาร์มดีนะ แล้วก็ กลับมารับ quest ตรงนี้นะครับ นี่ skill V ใส่ แล้วก็โตมา ปึ๊บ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  ทำวนไปอย่างนี้เนี่ย จนเราเลเวล สองพันหกร้อย นะครับผม พอเราเลเวล สองพันหกร้อย แล้วเราก็ มาฟาร์ม quest นี้นะฮะ เราก็จะฟาร์มสอง quest เหมือนเดิมอยู่นะครับ ฟาร์มสอง quest เหมือนเดิม อ่ะ skill V ใส่บอสตัวนี้ นี่ แล้วเราก็ขาดำแล้วก็โซ มารับ quest ตัวนี้นะครับ skill C skill X skill Z ฟันด้วยดาบด้วย skill ดาบ นี่ ถ้าใครไม่มีเอ็มมะใช้ดาบอื่นแทนก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็นเอ็มมะดีกว่า แล้วก็ฟาร์มวนไปเรื่อยๆครับผมนะ ฟาร์มสอง quest นี้วนไปเรื่อยๆ จนเราเลเวล สองพันหกร้อยห้าสิบ นะ เลเวล สองพันหกร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย เราก็มาทำอย่างนี้นะครับ skill C skill X skill Z แล้วก็ ฆ่าบอสตัวนี้ให้ตาย ปุ๊บแล้วเราก็โซขาดำมารับ quest ตรงนี้ นี่ เลเวล สองพันหกร้อยห้าสิบ นี่ แล้วก็เราก็ skill V ใส่ให้บอสหัวแดงตรงนั้น นะ นี่ ฟาร์มวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม จนเราเลเวล สองพันแปดร้อย นะครับท่านผู้ชม จนเราเลเวล สองพันแปดร้อย นะครับ โอเคครับ พอเราเลเวล สองพันแปดร้อย แล้วเนี่ย เราก็ ย้ายที่ฟาร์มนะครับผมนะ ไปฟาร์มตัวนี้นะครับ ไปฟาร์ม quest นี้นะครับ นี่ ทางนี้เลย quest ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ ฟาร์ม quest นี้ หนึ่งร้อย เลเวลนะครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อย เลเวล ฟาร์มจนถึงเลเวล สองพันเก้าร้อย เลยนะ นี่ พอเราเลเวล สองพันเก้าร้อย แล้วเนี่ย เราก็ย้ายที่ฟาร์มนะครับ มาฟาร์ม บอสตัวนี้นะครับ นี่ มาฟาร์มรัดมาฟาร์มบอสตัวนี้เลย เลเวล สองพันเก้าร้อย นี่ จัดการง่ายๆครับ อย่างนี้เลย อ่า มันจะมีบอสตัวหนึ่งที่ผมข้ามไปนะครับ นี่เป็นบอสเลเวล สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะ ที่ผมไม่ฟาร์ม เอ่อ quest ที่แล้วจนถึงเลเวล สองพันเก้าร้อย เลยเนี่ย เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยไม่แนะนำให้ฟาร์มนะ ถ้าเล่นคนเดียวฟาร์มคนเดียวไม่แนะนำให้ฟาร์มนะครับ บอสตัวนี้มันถึกมาก นะ ดูนะ มันมีร่างหนึ่งแล้วก็ร่างสองนะครับ พอมันแปลงร่างเป็นร่างสองปุ๊บเนี่ยมันจะโหดมากๆ นี่นี่คือร่างสองของมันนะครับ มันจะวิ่งเร็วมาก แล้วมันก็จะถึกขึ้นมากๆนะครับ อ่ะ เราต้องใช้ทุก skill อะ ขนาดใช้ทุก skill แล้วมันยังไม่ตายเลยเนี่ย มันถึกมากๆนะครับ อ่ะ แนะนำไม่ให้ฟาร์มนะครับ quest นี้ ให้ข้ามมาฟาร์ม quest นี้เลยนะ ฟาร์ม quest นี้จนถึงเลเวล อ่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เราก็มา set spawn ตรงนี้นะฮะ นี่ มารับ quest ตัวนี้ หัวฟ้าๆนี่ รับ quest เสร็จแล้วก็ skill V ใส่ไป นี่ ฟาร์ม quest ตรงนี้ให้ถึงเลเวล อ่า สามพันนะครับ โอ้บอสมัน skill V ทีเดียวไม่ตายแล้วว่ะ บอสมันเริ่มถึกขึ้นเรื่อยๆแล้ว อ่ะ ฟาร์ม quest นี้จนถึงเลเวล สามพัน นะครับ พอเราเลเวล สามพัน เราก็มารับ quest ตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ skill V ใส่ไป อ่ะ เอา skill อื่นเติมไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอสมันถึกขึ้นแล้ว พอเราฟาร์ม quest ตะกี้เสร็จแล้วก็มารับ quest ตรงนี้ ฟาร์มทีละสองกองครับผม ฟาร์มทีละสอง quest เหมือนเดิมครับ แต่เราต้องใช้ทุก skill ที่มี เพราะว่าบอสมันเริ่มถึกขึ้นแล้ว เวลมันเยอะขึ้นแล้ว skill V แล้วก็ตามด้วย skill อื่นๆให้มันตาย นี่ ฟาร์ม อ่า ฟาร์มจนถึงเลเวล สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟาร์มจนถึงเลเวล สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ฟาร์มสอง quest เนี้ยจนถึงเลเวล สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ นี่บินข้ามเขามาเลยนะ ให้เราตรงไปที่เกาะหัวกะโหลกนะครับ พอมาถึงเกาะหัวกะโหลกแล้วเนี่ย เราก็มา set spawn ตรงนี้นะครับ เกาะนี้ก็มันจะแดงๆหน่อย มันเป็นของเกาะ มันเป็นเกาะของไคโด แล้วก็บินมาครับ รับ quest ตัวนี้นะฮะ นี่ quest ตัวนี้ ปึ๊บ เราเนี่ยฟาร์ม ฟาร์ม quest นี้จนถึงเลเวล สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ฟาร์ม quest นี้จนถึงเลเวล สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ พอเลเวล สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเราก็ย้ายเกาะนะครับนะมาทางนี้เลย ทางซ้าย อ่ะ ไปเกาะที่ไปเกาะบิ๊กมัมนะครับไปเกาะโฮนเค้กนะทางนี้เลย ที่มันเป็นปราสาทใหญ่ๆตรงนี้แหละ โอเคครับผม นี่มาถึงแล้วเกาะ โฮนเค้กอ่ะ ให้เรามา set spawn ที่ในบ้านหลังนี้นะครับ จุด set spawn ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ครับ รับ quest ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็มาตีบอสตัวนี้ นี่บอสตัวนี้ก็จะ drop ดาบด้วยนะครับเป็นดาบน้ำ นี่ ดาบเล่มนี้ ถึกอยู่นะ มันเริ่มถึกขึ้นมากๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ทุก skill ที่มีจัดการมัน โอเคครับ ฟาร์ม quest นี้เนี่ย อ่า จนถึงเลเวล สามพันสองร้อยห้าสิบ เราก็มารับ quest ตรงนี้นะครับ ฟาร์ม quest ตะกี้แค่ยี่สิบห้าเวลเราก็มารับ quest ตรงนี้ นี่เราก็ฟาร์ม quest นี้ให้เวลตันไปเลยนะครับผม ฟาร์ม quest นี้จนตันไปเลยนะครับนะฟาร์ม quest นี้หนึ่งร้อยห้าสิบเลเวลเลย นี่ จัดการง่ายมากๆนะครับบอสตัวนี้ นี่อย่างนี้เลยชิวๆฟาร์มจนเวลตันไปเลย บอสตัวนี้มีโอกาส drop ดาบด้วยนะครับดาบก็จะเป็นดาบเล่มนี้ นี่ แล้วก็ของแต่งอันนี้ระดับ rare บวก damage ดาบ สามเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ครับผมวิธีการฟาร์มในโลกสองฉบับ Sharky นะครับผมนะ รวดเร็วมากๆผมนี่ฟาร์มแบบข้าม ข้ามวัดข้ามทุ่ง <laughs> เกาะเอ่ออะไรนะเกาะทะเลทรายก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มแบบ <laughs> ลัดเลยลัดมาเกาะบิ๊กมัมเลย นะแล้วก็ฟาร์มเกาะบิ๊กมัมจนตันเลยนะครับผม นะ ไวมากๆนะครับผมถ้าฟาร์มแบบผมเนี่ยอะฟาร์มแบบผมตามตามผมทุกอย่าง มันก็จะตันเร็ว ผมมีคลิปด้วยนะครับผมนะเป็นคลิปที่ผมนั่งฟาร์ม นะ ประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงตัน นะ stream ฟาร์มสิบชั่วโมงกว่าตัน เออ ถ้าผมไม่เหม่อเพ้อเจ้ออะไรก็น่าจะประมาณเก้าชั่วโมงตันแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม นะ เราไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ เออ ลืมไปเลย ฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะครับ เออ ฟาร์มเร็วๆแบบนี้ มี Sharky คนเดียวเท่านั้นแหละที่สอนนะ ลุงไปแล้ว บ๊ายบายวัยรุ่น เจอกันครับ